ได้ได้
เวลาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว
เบิ่งเนาะ
นักทงกระเบื้องละห้าโล
ย่อก็ดูฮะ
มักม่วงไหน
มะม่วง
ย่อสูงๆดู
บ่มี
เวลากินอยากจะจับกินโลด
มันมันบ่ออกนะ
เวลาบ่มี บ่มีมักขี้หินมักกะทุนบ่อยู่หั่น กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีช่วง อ่าแดดๆพี่น้องเอ้ยเฮือนซานน้องโม เข้ามาหาสาวหล่า
เอาเงินเขาไปจับยังเงินเขาแชร์เลย
อ้าโธ่
กูจะพอแหละ
จึงได้สาวหล่าเป็นลมเลยบ่
แม่นแม่น
สบายดีเด้
สบายดี
อ
สบายดี
เบิดสุคน
มาออกก่อนเด้อ
สบายดี
โดยมา โอ้ เนาะอันนี้ จึงได้เรื่องเศร้าเฮาล่ะ
จักทองแต่เช้าโหว่าสิเอามาส่ง
มาครับ สลามา
บ่
มีมีแต่เช้าเช้าหนึ่งนะ
อืมมันสิพออยู่บ่ซะบัดนี้
ทองทองสิเอาส่วนไหนทอง อ้าวนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โต้ย มา
โอ้ยเด็กอีหยังก็เขาเอิ้นหยังก่อนเนี่ย
นี่สามัคคีอันนี้
บ่แม่น
เบิ้งเบิ้ง
อู้เฮานี่คือมอนบ่นักแท้
<laughs>
โอ้ยตายตายตายอืม
ถ้าได้ลูกของกันยาวเลย
ว้าเนาะ
กูได้นี่
ไผเป็นคนเฮ็ดนี่บ่
จัก
ว่าอยู่
เฮ็ดหน้า
อย่าเห็นหน้าผู้เฮ็ดเด้
เฮ็ดหน้าเด้เนาะ
เออหน้าตามันสิงามซั่นไหน
ของไผอันนี้กล้องไผอันนี้
ปาโตเสียหัว
ของเจ้าบ่ล่ะ
ฮะ แม่น อันนี้
อ้าวป้าไปนี่เจ้าเก็บโซนนั้นออกซะก่อนเห็นคนมันไม่มีบนนั่ง
ใครส่งอะไรมาตืด
เออ
น้อยหนึ่ง มันแล้วจะจะเขาเข่า
ต่อกระเทิบออก
อืมเอา
แม่น
เอาที่ตั้งกล้องได้ไป
แรงมานอนพี่หรอวะ
แม่น
โอ
แล้วเราจะเฮ็ดให้แล้วไวๆค่ะ
้ สละพี่น้องเอ้ยกินกับหยังนะสละ
กินข้าวเด้อ ขโมยสลับมาสุกิน
โอ้
มาเร็วมาทุกคน
โชคดีเนาะได้กินลาบซีนมื้อนี้ฮะ
โดยที่บูดเลยนะ
สิบุดเลย
เขาลืม
โอ้กินกินจึงมีแฮงเฮ็ดเวียก
นะ
ทีมทีมงานหยังเกาะ
อย่ามากินเยอะ
เวลาทีมงานหยัง
ถึงงานโซหิม
ทีมงานโทรถิ่ม
ใครหิมพักเก็บ
<laughs> เออทีมงานโซถิ่ม
กินใหญ่กินใหญ่มาละ เอา ถึกใจแห้งเลย
ๆเอ้ย มน
โอ้มาทางซาโมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นอนเฮือนใหม่บ่มื้อนี้ฮะ
โดย
อืมนอนที่ใหม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมแต่งคันเด้อนอน นอนที่ใหม่หั้นนะเนาะสาวละเนาะแต่งคันมีเทียนแล้วก็คัน
สำคัญบอกพ่อพ่อบอกเพิ่น
แนวใดมันดีก็เว้าหั้นนะโมเห็นบ่เออ ใดมันจบมันงามก็ขออยู่ขอเซาก็เว้าไปหั้นนะบ่ให้เพิ่นตื่นเพิ่นท่วงหั้นแหละ
อืมอืม
อันนี้ฮุบมาเบิดแล้วอยู่พุ่นเนาะเออล่ะเนาะ
มา
กินโลดเลยล่ะของอย่าง
อืมพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นสิเกาะออกไปอีกเพราะว่า สิเฮ็ดให้เรา อันนี้เฮ็ดบ่สู่เฮานั่งบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแม่น
อ่านเฮียนะ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอยู่พุ่นสิเกาะให้เรานอนบ่ล่ะ
เฮียเอง
แม่นแหละเพราะว่ามันนี่ทั้งเขาหนังทั้งทั้งกินแหละหมดมันหลายเด็กน้อยหมด
ทางหน้าเด้สิต่อลงอีกบ่
ขนาดตองน้อยหนึ่ง
อืมให้เรากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องแหล้วเนาะล่ะ
แม่น
ถ้าบ่มีแฮงก็บ่เดินแม่นบ่งาน
มันไม่แห้งกระลมเลย
<laughs> ตื่นมาแล้วต้องกินได้พี่น้องเอ้ย
ทงมันหนาเห็ดผม
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะลมมาแล้วบาดนี้
ใช่ผมว่า
พัดลมมันมีข้าวไว้
ขึ้นโค้งก่อนบ่ล่ะ
สบายดีเด้อเบิร์ดสุขสู่สุคน
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อ
ราคาราคาขับวิวเพราะ
แจงมันเป็นงานไปเอา
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยสิพากันขึ้นโค้งได้นี่น่ะเนาะ
ไปลุยครับ
เราก็มีตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย กลางแดดเลยอันนี้เนาะ
เอาคนออกไหม
แดดขนาด ไปพี่น้องเอ้ยเนาะบ่พามีตั้งกล้องไว้ก่อนบาดนี้
โอ้
บริษัทบนยาไปเลยเด้อ
โธ่ตัวนี้แน่นคักเนาะล่ะเนาะ ไม้น้องน้อยนี่แน่นคักกะลิว่ะ
ระวังเหยียบตะปูเด้อตะปูกระซ่าคือกัน
อึบอ้าโธ่
มีแต่ไม้เห็นคักๆเลยพี่น้อง
ลองมือดูฮะจึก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 
เออ
จะเป็น
โอ้ยเจ็บตลอด
เป็นจังไดน้องธง
เอา
เห็นบอเจ้าตอกเองตำเองนักเลงพอ
ตัวเองทำเอง
ตอกเองตำเองนักเลงพอ
ธงและตัวน้อยแน่ให้เราขึ้น เจ้าและตัวน้อยแน่ให้เจ้าขึ้น
บ่แม่นสี่แปดลูก
สิบแปด
สี่แปดตัวสั่น อันนี้สามแปด
สิบแปดกับสามแปด
โดยสบายดีเด้อ
โมเรายืนบังเลย
สองกล้องพี่น้องเนาะผมมีมือบ่าย
เอาตัวได้ก่อนเอาละนี่นะ
อืมขาใหม่ก่อน
โอล่ะคือว่าหน้านำทีม
แม่น
ทีมงาน
อันนี้คือ
ห่อนตีนแห้งตอนนี้ให้ละ
เพิ่นพี่น้องเอ้ยทางสาระ
คอยลืมว่าคอยชอบบอกเจ้าซีนาติทางซีมาให้แน่ว่ะ
บ่
ปากกาสีหัวบ่
มัน บ้าเกือบฟังหัวก่อน
ขึ้นแบบนี้ฮะโอ้ย
โอ้ย ยังไม่ทันจะขึ้น
ใส่โครงหลังคา
จับมาจะแล้ว อุ้ย
เอามาเบิดแล้วบ่หลังใหม่พุ่นนะ
แม่
เครื่องอันไหน
เอาตัวนี้ก็ได้ เอานี่นี่นี่
บ่ได้ยินเลยค่ะ
นี่
ฮะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เดี๋ยวบอก เจ้ายังบ่ได้ยินยังก็
บ่เท่ได้ถามเจ้า
เออแม่นบ่
เป็นได้ละ
เอามันสิเป็นไง
<laughs> หัวหัวลุก
ตอบได้ให้ขึ้นมึงได้
มันหนัก
ธงบ่ขึ้นหาธง
บ่พาวบ่พาวบ่พาว
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นเทิงธงหาเวลาอยู่ลุ่ม
บ่พาวยังบ่ทันได้ขึ้น
ตอบมึงได้ก่อนนะ
เรื่องขึ้นจะบ่ต้องห่วงใจเย็น
ไปขึ้นเลยผู้น้ำหนักเบา
อย่าร้อน
ใจร้อน
อามาคอนตีฮะ
ไปเบิ่งทางอันน้อง น้อง
อย่าบังกล้องติ
ข้างนี้ก็กล้องนั่นอยู่ข้างหลังนี่
บ่ ใช้ตอก ตอกเลยบ่ บ่ได้สอดบ่
ทอดอะไรบ้างน้องห้อง ไปไปงัดเอาแป้นเจ้าผู้เดียวแป้นแป้นแบบนั้นดิสันๆนี่มาตกแค่นี้ค่ะ
ตอบเถอะมึงไหนได้
เด้ดิ
แป้นบ่
เออ
ตอบมึงนี่เนาะ
เด้แป้นตัวนี้บอกให้บอกได้ไหมสองอันนั่นน่ะดิ
เมื่อยอยู่บ่ ถามจากใจเด้อล่ะเมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแล้ว
แต่
แต่ก็จะบ่แล้วถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้ถ้าเราบ่เคี่ยวหันบ่ได้บ่ได้ได้เรานอนนี่ได้
แม่นแม่น
นี่บ่เขาจังพาเฮ็ดให้
อีกดอกหนึ่งบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันคานี่ล่ะ
เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามา มีอันเดียวบ่คอนตีฮะ
นี่แหละเดี๋ยวใช่เลย
มา ใส่หูนี่เลยบ่
เอาไปใช่ไหมเลย บ่มันสิบ่อยู่
ดิ่งออกกล่อง
ของไผ
ค่อย
เออ
นอน
ใช่เขาตีไปใช่ไหมล่ะ บ่พอตกจำเด้อ
คนตี คนต้องทงบอก
มันมีค่ะประมาณปกติ
ได้ละบ่ล่ะนี่
ฮะ
จำได้ได้
เจ้าทับรถไปนี่ ตอกอีกไปนี่
เอาอีกบ่
ตอกทางนี้ทางนี้ ทางเมื่อกี้นี่ตอกกลับคืนไป เออ เป็นไง อะไรก็ปิด
มันเบิด มันมันฮ้อนแล้วมันดีด
เออ
เรื่องของเจ้า
สามดอกพอบ่
พอแล้วจ้า
เฮ็ดเฮ็ดตัวไหนก่อนหลายๆเนี่ยเฮ็ดพาก่อนบ่
ฮะ
ครึ่งบ่ล่ะ
ใส่หลังคา
อืมเฮ็ดทั้งๆเลย
พอได้สดได้เศร้า
โอ้รุ่นรุ่นนี้บ่มีบันไดก็ได้แม่นบ่
แม่นเบิด
โทรศัพท์ที่ก็ตัดไป
อึบอ่าโธ่
ให้ประเทศจับก่อนค่ะ
มื้อนี้อันกล้องเจ้านิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ ขึ้นบ่
เห็นบ่ให้จับกล้องบ่เห็นแต่กระโต
เห็นเห็น แต่ตั้งแต่โตหัวหายแห้งไงที่ ผิวขาด
เฮาก็หนักเติบได้ก็หลายบ่แม่นบ่หนักเด้
ทรงโมเดิร์นแบบซ้อนๆกันเลยสามหลัง
คือตากแดดแท้บุญทวี
ไปไปนี่ล่ะ
ข้าว มานี่ก่อน
ได้อยู่
อ๋อให้นี่มัน
เด้อเวลาตอกค่ะตอกตอกขึ้นมาพี่เด้อให้มันจงถึงนี้เด้อ
ประมาณนี้บ่ยกขึ้นไหมพี่บ่
เออบอนี่ เออ
โอ้
ตอกตะปูซะก่อนนะ
มา ได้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  เท่เบิ่งกล้องให้ข้อยดูหาได้บ่ แจ้งอยู่บ่
โมโม่ผ่าเนี่ยของ
พี่จะทำเอาตัวนี้ไง เล็กแสลงพี่
บ่ล่ะตะปูแปดบ่มีบ่
ยามัน
มาสละจับนี่ก่อน
เอา เอาพี่
สละ
หึ
แทกจะแทกแล้วใช่ไหม
ใช่หยัง
จับนี่ก่อนนะเดี๋ยวไปนะ
แทกไปไป
แทกเอาสั่งขาปลายทำผม ยาไหม
เต้นี่
เออยา
ได้บ่
เอาขึ้นนะขึ้น
อยู่เนาะ เดี๋ยวก็แทกต่อลงอีกก็ได้ ประมาณนี้บ่
เออพอดีพอดีชุดจำหัวน่ะเลยนะ
จั่งใดล่ะบ่คุ้งซ้ำ
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
มาจะลงมาดิ
หึ
เอาเลย
ครับ
ดูสิ
ถอดอันนี้ก่อน เออสมพ่อใหม่นี่มันแน่น
ฮะ
แน่นได้อล่ะเอ้ย
ให้ตัวมัน
มันฮ้อนอ่ะแล้วมันเด้ง
ฮัลโหล
มาขึ้นมาซะเจ้า
เออเออเฮ็ดเวียกกันยังบ่แล้ว
อ่ะ
เออเออกัน
ฮะ
ยกก็
ขึ้นนำกันบ่ได้บ่
ได้แล้วคนละส่วนก็ได้ ไม่ใช่ยัง
ตัวนี้ได้ตอกเลยบ่
บอกบอกว่า เอาเบิก
ระวังได้ สองคนนี่หลีลงได้อะขึ้นมา
บ่ได้ขึ้นกันแล้ว
ตอกไว้บ่
เออ
จักเขาไปเหยียบหยังอันนี้น่ะเนาะในตีนนี่คือเข้าคือหยัง
อ่าโธ่ มันเป็นเรื่องเป็นล่างหน่อย
ได้ก็ พ่อหยัง
เนี่ย
พ่อหยัง
มันลอยฮะ สลัดนักกระเป๋าเลยก็แห้งแล้ว
น้ำมะม่วงที่ในกระเป๋ากะ
ตัวใหญ่
กระเป๋ามะม่วง
แม่น กระเป๋ามะม่วง
ที่ว่ากระเป๋าเงินนะ ตอกบ่
ระวังเด้อ
อุ้ยบ่ตอกแล้วนะ นี่เป็นทรงโมเดิร์นได้เนาะล่ะเนาะ
ได้ยัง
ระดับสร้างสร้างหลาเลย
โมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างลา โมเดิร์นสร้างลาออกแบบ
แต่ว่าขึ้นห้างเนาะ
เห็นฮอดพี่บ่กินเนี่ยเห็นฮอดพี่บ่
ฮะ
ฮอดพี่บ่เห็นนะ
แม่น ใช่คือวันละตกอยู่นี่จะได้จ้ะ เออนี่บ่
มาเขามีเลยต่อ
ไม่นี่บ่
เดี๋ยว
เอาบ่เข้าซ้ำ นี่ตอกหมดได้
เดี๋ยวมาเขามี ต่อตะปูก็ไว้นี่
เออ
ยับเข้าไปอีกบ่
จะตกกูบ่มือดิ
เอามันคือลงไว้เนี่ย
สู้ไปอีกสู้ไปอีก
บอกเขาไว้เกาะเขาไว้เกาะดิ
สู้กับหลังพ้น
เออ
เกาะมาให้มัน
เอ
ให้มันไหล
เอา
อเป็นกรล็อกเพิ่นพี่น้อย เป็นสูตรของเพิ่นเอง
โอ้ของลาวโมเดิร์นสองแบบสองชั้นบ่ได้ล่ะเอ้ยนี่นะ
นะ
รอดอยู่
ทรงโมเดิร์น
เดินใน
พอดีสดในเศร้าใช่
เอามาตะปูหาสิตอกนี่ แหมแดดก็พอแห้งพี่น้องเอ้ยแหมสังกะสีพร้อม หน้าค่อยขาวกับบอนเลย เวลาตอกใช้ๆนี่นะตอกเงี่ยงบ่
ตอกพอดีเนี่ยนะพ่อเออตอกไอ้นั่นตอกตะปูซักเอา
ตอกจิกเอาเออ
ที่บ่
ได้ อ้ายมาโคมาบาด อ่า
ไม่ยังล่ะทง
เนี้ยไป
สิมาตอกหมื้นี้
เออ
<laughs> โอ้
รวมเฮียเสือขั้นขั้น
เข้าบ่
โตนั่น โตนะ สโมโล
ทงเบิ่งให้ได้เห็นอยู่บ่ล่ะ มันค่อยเห็นแจ้งอยู่บ่
แจ้ง
จักนาที
ป้าจะละใครกุบกุบ
สิบสาม
คือบ่ใส่หมวกแหน่บ่มีหมวกบ่
ฮะ
คือบ่
หมวกมันไปให้ใช้โทรศัพท์ใช้เลย
เด้
เออให้โทรศัพท์ใส่
หมอก็ให้โทรศัพท์ใช้แล้ว
<laughs>
อันคือบอกแล้วลงทง ผมมีว่าเป็นเอาเป็นเดียวเลยนะต่อไปเช่นเลย
ทงไต่ก่อนเด้อ
เล็กตะปูน้อยบ่มีบ่
บ่มีบ่ตะปูอะล่ะ
เด้ตะปู ตะปู
ฮะ
มีตะปูอยู่บ่
ยังไม่
นี่อะไรพูดพูด
อุ้ยย่านเด็กอะล่ะเอ้ยเหยียบนำกันซ้ำ
ตะปูตอกลัง
ได้หรือยัง
ลังลังกะสี
จักโลก็
รถนี่พ่อน
หลายโลแต่ได้สมหาสองคนนี่
ปะทงเองนะ
ตอกบ้านนี้อยู่
เข้าเลย
ดูดู เอาไม่ไม่นี่
ไม่ไง
ไปที่แปด
มีแต่สร้างมีแต่สร้างสร้าง
มีแต่สร้าง
เออตะปูดอกแล้วมันจังนั้นจังอยู่
เอาตะปูไปได้มาสองอันดิ
จับจับยาวๆที่ตะปู จับส่ง
อย่างนั้น
เออจังแม่น
สองอันมาเลย
เอาแล้วปูรุ่นเลย เอาดีๆเลยสามโมงลงรุ่นในห้วย
จ้า
พาไปห้องหมอ
บอกขึ้นอีกอย่างได้เอาลงหลุมเลย บอกขึ้นมาลงหลุมเลย เอาลงหลุมเดี๋ยวสิลงไปเห็นเอง
กี่ไปคล้องอยู่ได้ไหม
ลงบ่
เจ้าบ่ฮันเดเจ้าถ่ายนี่ก็ได้
ได้แล้ว
เจ้าก็ได้ ป้าโท ตุ่มลงละบาดนี้
ลงเลยแนวไว้
ได้ย่านบ่ล่ะ
ดีมัน
บ่แล้วคนมาต่อมาให้เด้
แม่ทิมได้นี่ฮะแม่ทิม
ใหญ่บ่
แม่ทิมใหญ่ หัวหน้าอันนี้นะ
เล็กแสลงตัวไหนดิโม
หัวหน้าทิม
น้องๆบุญทวีมันหรอวะ
อะไรแสลงตัวไหน
เบิ่งกล้องก่อน
ตัวน้อยได้เลยน้อยได้ ท่านประกอบมาให้เบี้ยซอยเขาไม่รู้
ลูกหลายๆคนเนี่ย มันคนเออ แต่นี่พอน้อง
คือถอนออกตรง
มันบ่ถึงไม่เด้
อืม ไปเพื่อนน้องน้อยก็ต่อแบบนี้เนาะ มาพี่ก็ต่อแบบนี้ <laughs> แป้นบ่ถึงเด้ค่ะ เอาคมไว้
เหยียบไว้ตัว
เออวัสระ สู้ๆเด้อ
ได้ละ
สู้ๆเด้อไปสู่คนเด้อ
สู้
เออ
มันพอมีสลบอยู่ยากกว่า
ฮะ
สลบอยู่หมวกกันน็อกมาจากวัน
เขาสิสลบในหมวกกันน็อกนี่แหละ ถ้าตั้มหยังก็บ่ได้รู้สึกเจ็บได้สละเอ้ย
เออ
คันบ่ตั้มข้างหน้า
คือบอกว่าหลังวันนอกจะรีบเป็นต้นแล้ว คนใหม่บ่
อะไร
เด้อน้องๆโทษ
ยาว
สำหรับซีนเนาะปกปักปกปักปกปักอยู่
พลังที่มือเลยเนาะ
ลาบที่
อันนี้ก็ลาบลาบไม้อันนี้ก็ได้
ไม่ลาบไม่ได้หลับแล้ว
รับแล้ว
เดี๋ยว เอา มาเอาลูกมานำเลย
เดี๋ยวพาท่านเล่งพาท่านเล่ง
โอ้
โอ้
อ้าว แน่นอน
ง่ายอยู่ใหม่เนาะบ่มันบ่เหนียวใหม่
เดี๋ยว
แล้วมีที่ปากข้าดินไหม
เอาห่างๆก็ได้ที่อันนี้เอาติดกันหมดบ่ เนาะ แป้นอันนี้เอาห่างก็ได้ติดน้อยล่ะ เอาห่างๆประมาณนี้เนาะ
เอาไปเลยจะเอาไม้ตัวนั้นมาใส่อีก
เออได้ได้ได้
เวลาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว
เบิ่งเนาะ
นักทงกระเบื้องละห้าโล
ย่อก็ดูฮะ
มักม่วงไหน
มะม่วง
ย่อสูงๆดู
บ่มี
เวลาไปมีอยากจับกินโลด
มันมันบ่ออกนะ
เวลาบ่มี
เออ
บ่มีมักขี้หินมักกะทุนบ่อยู่หั่น โอ้ยอืม
จะสลังเลย โอ้ยตากระบาดมันออกมาช้า
นี่ลวงเมื่อยเลย
อย่าลวงแกแล้ว
นี่ลวงนะมันจะแล่มนะ
อย่าลวงกัน เอา
อะไร
ป้าแดดเหลือบมองเลยพี่มานี่ เสียงของตะปู เจ๊ อ่ะ สิได้ขอจบคลิปกันเด้อเฮ้ยน้อง
โดยข้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์ฮ้อน อันนี้ก็สิหมดแล้วนี่
บ่
เอ๊
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี สบายดีนะคะ
พุ่นนำเด้อ
สบายดี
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 ไปพี่น้องเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
สบายดีโอ้ย เอาออกเองอีกต่อ มามาได้อะไรจิบสบายดีมันออกเองทำ
กันเนาะ เขาพากันจบไปแล้วทางน้องก็สิจบคือกัน
เนี่ยอะไรวะ
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังตอกแป้นตอนนี้เนาะอ่า
อะไรของพวกคุณเนี่ยถ้าจบคุณก็จบหมดเลย